นี่ค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ แบบเนี้ยแกงบ่ขมค่ะ มันบานแล้ว หลายแฮง เพชรบุรีก็มีคือกันค่ะ เห็ดตับเต่า กำลังอ่อนเลยนะคะ นี่ ดอกนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้มาพ้อกันกับวันที่ 9 ช่วงเวลาบ่าย 3 ค่ะ หลังจากเย็นไปเฮ็ดงานมาแล้ว เย็นก็พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดผึ้งขมคือเก่าละค่ะ มื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดนะคะ พี่น้อง ไปลุ้นและติดตามกันค่ะ อันนี้เป็นป่าใหม่นะคะ เย็นก็บ่เคยมาคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็ไถเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นไถ อู้ จัก 30 ไร่นี่แหละค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่นะคะ พี่น้อง เฮาไปลุ้นและติดตามกันนะคะ ดอกแรกเฮาก็พ้อนะคะ พี่น้อง ไอ้หอยกำลังจ่อเลยค่ะ เกิดอยู่นำมันหญ้ามายาลาบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป่าใหญ่ ป่าบักใหญ่เลยค่ะ คันออกนี่ก็คือว่าสิได้เอารถอัน 10 ล้อมาขนเมือพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง นี่มันก็พอมีให้ได้เก็บอยู่ นี่มันหองก็เกิดบ่ค่ะ ห่างๆ นั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นไถกลบไหมคะ มันก็เลยอยากขึ้นยากหน่อย เนี่ย นี่ค่ะ เพิ่นไถกลบมันก็เลยบ่คึกเป็นหมู่ไหมคะ คือมื้ออื่นมันจั่งสิขึ้นบ่ เห็ดมันหองก็เกิด มีแต่ดอกใหญ่ๆ แหล่ๆ เลยค่ะ อู้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ คือใบไม้ ใบไม้ค่ะ บางคอมเมนต์เย็นอาจสิได้ตอบช้าอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเย็นบ่ค่อยมีเวลานะคะ บางคนเพิ่นก็น้อยใจนะคะ ว่าถามแล้วก็บ่ตอบ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ เพราะว่าเย็นตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ แต่ว่าอาจสิตอบช้าจักหน่อย นี่แต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ แต่ว่ามันห่าง อุ้ย เน่า เน่าดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ได้สามดอก ย่างมาพ้อเห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง เอิ้ด หลายแฮง เพชรบุรีก็มีคือกันค่ะ เห็ดตับเต่า กำลังอ่อนเลยนะคะ นี่ คันบ่พ้อนี่ก็แม่นเฒ่าแล้วค่ะ มื้ออื่น เห็ดอันนี้มันเฒ่าไว คันถืกฝน ป๊าด ดอกนี้ค่ะ ดีค่ะ มาพ้อเห็ดตับเต่า ดอกอ่อนๆ เลยค่ะเนี่ย บ่ทันบาน เห็ดตับเต่าค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดเผิ้งทามเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ มันอยู่ในโพดค่ะ นี่อุ้ม ดอกกำลัง ยินว่าดอกบานมันแซ่บกว่าดอกตูมเลยค่ะ ยินว่ามันหวานกว่าแหม บ่รู้ว่าพี่น้องคิดคือกันบ่ อยู่เลิกคักค่ะ มีหลายคนนะคะ ถามว่าเห็ดตับเต่ามันเกิดนำต้นอีหยังนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นต้นแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้มันเกิดอยู่ในป่ายูคาเด้อค่ะ เนี่ย คันมีต้นจั่งซี้ แล้วมันสิอยู่เป็นอุ้มเป็นอุ้มแบบเนี้ยค่ะ ย่างเข้าเลยค่ะ มันสิพ้อ เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ มีเห็ดตับเต่าด้วยค่ะเนี่ย มันบัง เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย มันมาเกิดอยู่ใต้ตีนเหง้ามันนะคะ คันเห็นต้นแบบเนี้ย ต้นคือต้นข่อย เนี่ย คือจั่งสิมีหนามมันก็บ่มีอะ เข้าเลยค่ะ มีแน่นอน กีมันนะคะ แต่หัวมันหลุดไวๆ มันพลอย ห่างแต่ดอกใหญ่ค่ะ หมู่เฒ่าก็หลายเด้อค่ะพี่น้อง มันมีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาแบบนี้ โอ้ มันขึ้นนำมันขี้ไถไหมคะ คันไถ กีซ้ำนี่ไหมคะบักหลาย ขมดีมันยังค่ะคันเอาซ้ำนี่
เนี่ยเมื่อกี้ทำหัวไม่ขีดเต็มนะ
โอ้ หลายเปิดกีซ้ำเนี่ย เห็ดทองก็เกิดแต่ว่ามุเฒ่าก็หลายเลย แต่ว่ามีแต่ใหญ่ๆมันขึ้นน้ำขีดไทยอ่ะ
มันดันอยู่มากเลย
สองดอกค่ะ มัน ติดใบใหม่ไหมคะ มันอยู่หล่องขีดไทยไหมคะ มันเกิดแต่น้ำร่องดินนะคะ ก็เลยเดี๋ยวหายากจังเลย อันนี้มาเก็บทางเพชรบุรีได้ค่ะพี่น้องไม่ได้ เก็บอยู่ราชบุรีราชบุรีมันสิออกเป็นหมู่มันสิคึกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกง่ายๆ แบบเนี้ยแกงบ่ขมค่ะมันบานแล้ว มันอยู่ในฮูขี้ไถ ดอกเถาก็มีค่ะ เปื่อยเหรอ ดอกนี้ได้ปะคะ ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ ได้เคิ่งตาแล้วค่ะ มีแต่ดอกนี้ไง จะออกหกหกค่ะ ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง ได้แกงอยู่ค่ะ มาค่ำๆ ตอนนี้ก็ 6 โมงแลงแล้วค่ะ ยังก็สิกลับบ้านแล้ว นี่ค่ะ ป่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ